สงครามซีเรียเนี่ยหรือว่าสงครามกลางเมืองซีเรียเนี่ยมันเริ่มต้นจากตอนที่เกิดเหตุการณ์อาหรับสปริงเนาะปี 2011 ที่คนลุกฮือเริ่มจากตูนิเซียนะที่คนไม่พอใจระบอบการปกครองของผู้นำที่อยู่นานๆ 30-40 ปีกดขี่ชาวบ้านคอร์รัปชันเอาเงินเข้าแต่พรรคพวกของตัวเองเนี่ยระบบการปกครองอย่างเงี้ยคนเริ่มไม่พอใจลุกฮือขึ้นมาประท้วงนะจากตูนิเซียก็มาลิเบียมาอียิปต์แล้วก็มาถึงซีเรีย ซีเรียเนี่ยหนักนะเพราะว่าเขาเจอกับภัยแล้งด้วย แล้วก็ประชาชนก็ไม่พอใจลุกขึ้นมาขับไล่การ บริหารงานแล้วก็รัฐบาลอัลอาซาดซึ่ง อยู่ต่อเนื่องมาปรับ 30-40 ปีแล้วคือตั้งแต่รุ่นพ่อนะอัลอาซาดที่เป็นพ่อของประธานาธิบดีอัลอาซาดก็ปกครองซีเรียแล้วก็ใช้กฎเหล็กด้วย คนก็ลุกฮือขึ้นมาประท้วง ตอนแรกนะ ตอนแรกก็ประท้วงแบบสันติ พอคนมากขึ้นเนี่ยอัลอาซาดก็ใช้กำลังเข้าปราบปรามนะ กลุ่มต่อต้านรัฐบาลก็เลยจับอาวุธขึ้นสู้ ก็ไม่ยอม นะ พอจับอาวุธขึ้นสู้ปั๊บเนี่ย ด้วยความที่ซีเรียเนี่ยมีความเขาเรียกความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะมีคน หลากหลายกลุ่มมากนะตั้งแต่ดรูซจนไปถึงอัลลาวีแล้วก็มีซุนีชีอะนะเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นกลุ่มที่ต่อต้านเนี่ยก็เลย จับกลุ่มรวมตัวกันแล้วก็มีความต่าง ในเรื่องของแนวทางนะมันก็เลยกลายเป็นสงครามกลางเมือง ทีนี้ช่วงเกิดสงครามกลางเมืองเนี่ย โลกเนี่ยนะอย่างเช่นบางประเทศในตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กาตาร์เนี่ยก็ถือหางบางกลุ่ม สหรัฐอเมริกา ก็ไปสนับสนุนบางกลุ่มสหรัฐอเมริกาตอนนั้นไปสนับสนุนพวกเคิร์ดนะเพราะว่าพวกเคิร์ดเนี่ยเป็นกำลังหลักในการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่ชื่อ IS นะซึ่งตอนนั้นนะ IS กำลังอาละวาดอยู่ใน อิรัก ทีนี้ ช่วงนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมันก็จะมีกองกำลังติดอาวุธนะที่ต่อสู้กับรัฐบาลอัลอาซาดจะด้วยจุดประสงค์ที่เป็นจุดประสงค์เดี่ยวคือการขับไล่รัฐบาลหรือจะมีจุดประสงค์ 2-3 เนี่ยก็ว่ากันไปแต่ว่ากองกำลังมันหลายกลุ่มมากนะฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ย ซีเรียก็ถูกแบ่งเป็น4ส่วน รัฐบาลของอัลอาซาดเนี่ยคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้ได้นะก่อนแกจะหลุดจากอำนาจไปเนี่ยคือพื้นที่ที่อัลอาซาดคุมได้ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งนะที่มีบทบาทสำคัญก็คือที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นวาระของทรัมป์กับอัลจลานีหรือ อาชารามที่จะต้องคุยกัน ก็คือกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียที่เรียกว่า Syrian Democratic Forces SDF นะ อันนี้คือกองกำลังของชาวเคิร์ดนะซึ่งเป็นชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็อยู่ในซีเรียเยอะ แล้ว เคิร์ดในซีเรีย คือกลุ่ม YPG เนี่ย ก็คุม ทางตอนเหนือของซีเรียยาวไปถึงชายแดนอิรักตรงสีเหลืองๆนะตอนนั้นเนี่ยสหรัฐก็กระโดดให้การสนับสนุน SDF เพราะว่าจะให้ SDF เนี่ยเป็นแนวร่วมในการปราบปรามกลุ่ม ISIS ซึ่งสหรัฐถือว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่ต้องกำจัด ISIS เนี่ยเข้ามาร่วมวงสงครามกลางเมืองซีเรียเมื่อปี 2014 ตอนนั้นเนี่ยคือ ISIS เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไร ISIS มันเกิดขึ้นมาจากกลุ่มอัลไกดะหรืออัลไกดานะตอนที่อัลไกดะไปถล่มวินาศกรรมสหรัฐเมื่อปี 2001 เนี่ย ต้องถือว่าไอ้ผลงานของอัลไกดะอันนั้นเนี่ยมันทำให้บรรดาพวก เขาเรียกกลุ่มที่ เรียกตัวเองว่า นักรบผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีความศรัทธาอัลไกดะนะก็เลยไปสวามิภักดิ์กับอัลไกดะ ก็เกิดเป็นสาขานะมีอัลไกดะมีอัลไกดาสาขาอิรักสาขาอะไรต่างๆนานานะเหมือนแฟรนไชส์ แล้วในอิรักก็มีอัลไกดาสาขาอิรัก ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ประธานาธิบดีซีเรียคนปัจจุบันเนี่ย ก็ไปร่วมกับอัลไกดาสาขาอิรัก ตอนนั้นแกใช้ชื่อว่าอัลโจลานี นะฮะ แล้ว หลังจากที่ มีกลุ่มอัลไกดาในอิรักเนี่ยตอนนั้นทหารสหรัฐเนี่ยประจำการในอิรักแล้วอัลไกดาสาขาอิรักก็มองสหรัฐเป็นศัตรู เพราะถือว่าเป็นพวกที่พยายามเข้ามาก่อให้เกิดความขัดแย้งและปัญหาในอิรักนะมาโค่นล้มซัดดัมฮุสเซนแล้วก็พยายามจะเข้ามา เรียกว่าครอบครองยึดครองดินแดนของเขาก็เลยจับอาวุธต่อสู้นะ ทีนี้ พออัลไกดาสู้ไปเยอะๆเนี่ย ปรากฏว่า ผู้นำของอัลไกดาในช่วงนั้นเนี่ยคือ ซาคาวีเนี่ยก็มองว่าไอ้แนวทางของอัลไกดาที่ทำอยู่เนี่ยที่โอซามาบินลาเดนเป็นผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยมันรุนแรงไม่พอมันได้ผลไม่พอก็เลยใช้วิธีการที่เหี้ยมโหดมากขึ้นนะพูดง่ายๆเหี้ยมโหดมากขึ้นแล้วก็ ตั้งเป็นกลุ่มใหม่เรียกตัวเองว่ากลุ่ม ISIS นะหรือ IS เป้าหมายคือการตั้งรัฐอิสลามนะ แล้วก็คือเหมือนกับว่า IS เนี่ยมันพัฒนาการมาจากอัลไกดาแต่มีความสุดโต่งมากกว่า แล้ว อัลโจลานีหรืออัลชาลานะก็เข้ามาร่วมกลุ่มนี้ ทีนี้ จริงๆแล้วในช่วงที่อัลชาราเข้ามาร่วมกลุ่ม กับอัลไกดาเนี่ย มัน เขาเรียกว่า มันก็เป็นช่วงที่สหรัฐเนี่ยกำลังปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มติดอาวุธในอิรักหนักมากนะฮะ ปี 2006 เนี่ยตอนที่ซาคาวีเปิดตัวประกาศตั้งรัฐอิสลามหรือกลุ่ม IS เนี่ย ก็โดนสหรัฐล็อกเป้าและสังหาร แล้วหลังจากนั้นน่ะ IS ก็ถูกสหรัฐปราบหนักมากก็มีสมาชิกจำนวนมากเนี่ยถูกสังหารถูกจับเข้าคุก คุกดังๆคุกหนึ่งเนี่ยคือค่ายบุกก้านะ อยู่ติดกับชายแดนคูเวต คุกเนี่ยขังสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายประมาณเกือบแสนคนตลอดระยะเวลาที่สหรัฐประจำการในอิรัก ปรากฏว่าเอา ผู้ก่อการร้ายไปอยู่รวมกันมันกลายเป็นอะไรรู้วะมันกลายเป็นที่สร้าง connection ไปอยู่ที่เดียวกันเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเจอกันแลกเปลี่ยนแนวคิดอุดมการณ์กันนะฮะ อัลจูลานีเป็นชาวซีเรียนะ ครอบครัวเนี่ยเกิด แล้วก็มาจากแถวๆที่ราบสูงโกลันไม่ไกลมากนักจากอิสราเอล แล้วก็ได้รับเขาเรียกแรงบันดาลใจนะจากปฏิบัติการของ กลุ่มอัลไกดานะแกก็เดินทางไปที่อิรักเพื่อจับอาวุธต่อสู้กับกองทัพสหรัฐ นะ ทีนี้แกก็เป็นคนหนึ่งที่โดนจับเข้าคุก ในคุกเนี่ยค่ายบุกก้าเนี่ยนอกเหนือจากจะมี
4 5 يعني معهم شوية بواريد، كان ممكن انه يقوموا بخطف انسان.
ประธานาธิบดีซีเรียคนปัจจุบันแล้วเนี่ย ก็ยังมีอาบูบากาอัลบักดาดี ประธานาธิบดีซีเรียคนปัจจุบันอัลซาราเนี่ยแต่ก่อนอย่างที่พี่นาบอกแกใช้ชื่อว่าอัลจูลานี อาบูบากาอัลบักดาดี ซึ่งต่อมาจะเป็นผู้นำ IS ต่อจากซาคาวีเนี่ยถูกไปจับอยู่ในคุกเดียวกันกับอัลจูลานี นะฮะ พอ ถูกจับขังคุกเนี่ยทั้งสองคนก็ทำความรู้จักกันนะแล้วก็รู้จักกันค่อนข้างดี ปรากฏว่าถูกขังคุกอยู่หลายปีเหมือนกันเข้าสู่ปี 2009 เนี่ย ปรากฏว่า มีการเปลี่ยนผู้นำสหรัฐนะจากจอร์จ W. บุชเป็นบารักโอบามา ประกาศถอนกำลังทหารจากอิรัก แล้วการถอนทหารออกจากอิรักมันก็หมายถึงจะต้อง เรียกว่าปล่อยตัว กลุ่มติดอาวุธหรือกลุ่มที่สหรัฐเรียกว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยออกจากคุกด้วยเพราะว่าไม่รู้จะดูแลยังไงเอางี้ดีกว่านะ ทุกคนเกือบจำนวนมากเนี่ยถูกปล่อยออกมารวมถึงอาบูบากาอัลบักดาดีแล้วก็อัลจูลานีด้วย บักดาดีพอออกจากคุกได้ก็ประกาศตัวเป็นผู้นำคนใหม่ของ IS ต่อจากซาคาวีซึ่งถูกสังหารไป ส่วนอัลจูลานีไม่ไปอยู่กับกลุ่ม IS ยังอยู่สังกัดเดิมคืออัลไกดา นะฮะ เขาบอกว่าที่อัลจูลานีไม่ไปอยู่กับ IS เนี่ยเพราะว่า เป้าหมายต่างกัน เหมือนกับอัลจูลานีก็ไม่ได้เห็นด้วยกับ บักดาดีที่ใช้แนวทางสุดโต่งมากเกินไป แล้วจูลานีเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเป้าหมายของการจะตั้งรัฐอิสลามหรืออุดมการณ์ที่เป็นรัฐศาสนาแต่ต้องการจะโค่นล้มประธานาธิบดีอัลอาซาด
توجه بأي قادة.
คือเหมือนข้ามมาเอาประสบการณ์แล้วก็จะกลับไปที่ซีเรียเพื่อโค่นล้มอัลอาซาดซึ่งเป็นผู้ปกครองที่กดขี่ประชาชนนะ เพราะฉะนั้นก็ยังสังกัดเดิมก็คือสังกัดอัลไกดา
أعلنت وفاة
ปี 2011 นะ ย้อนกลับมาที่ซีเรียช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์อาหรับสปริงใช่ไหมประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้านประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดอัลจาลานีซึ่งอยู่ที่อิรักก็เลยพาพวกกลับไปที่ซีเรีย ตอนไปเนี่ยมีไม่กี่คนนะมีเงินไม่เยอะด้วยพี่นางเคยดูสารคดีแกให้สัมภาษณ์นะกับ Frontline มาตินสมิธนะไปสัมภาษณ์อัลจาลานีที่อิดลิบตอนนั้น แกก็พาพวกกลับมานะไม่ถึง10คนมีเงินติดกระเป๋าไม่กี่บาทข้ามจากอิรักเข้ามาซีเรียแล้วก็ประกาศตั้งกลุ่ม ที่ชื่อจาบัตอัลนุสราหรืออัลนุสราฟรอนต์ นี่คืออีกหนึ่งกองกำลังติดอาวุธที่ทำการต่อสู้กับประธานาธิบดีอัลอาซาด เห็นไหมมันก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามา นี่คือสงครามกลางเมืองซีเรียนะแล้วก็สู้กันหนักมากนะ พี่นาไม่เล่าแล้วกันว่าแบบสู้กันยังไงแต่เอาเป็นว่า สู้กันแบบ ถ้าเกิดเอาแผนผังมาขีดเนี่ยคือไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่เอาเป็นว่า อัลอาซาดต้องรับมือกับการ ต่อต้านจากหลายกลุ่มมาก นะแล้วก็ ISIS หรือ IS เนี่ยก็เข้ามาร่วมวงก็คืออิตาบักดาดีอ่ะซึ่งเขามีฐานอยู่ที่โมซุลน่ะ ก็อดรนทนไม่ไหวปี 2014 ก็ยกพวกข้ามมาแล้วก็มายึดรักก้าของซีเรียแล้วตอนนั้นเนี่ย ถึงแม้จะเป็นกลุ่มติดอาวุธที่มีความคือแตกหน่อมาด้วยกันเนี่ยแต่ก็ไม่ถูกกันกับอัลนุสราฟรอนต์นะฮะ ทีนี้เอางี้ ตอนนั้นเนี่ยก็รบกันไปนะ พี่นาไม่เล่าพ่อเล่ายาวตีกันไปตีกันมาจนกระทั่งปี 2015 มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ก็คือประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเนี่ย ตัดสินใจกระโดดเข้ามาช่วยประธานาธิบดีอัลอาซาด
Двойную игру.
คือตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2014 เนี่ยมันมั่วอีรุงตุงนางมากแล้วอัลอาซาดเนี่ยก็ คือเหมือนกับ
Ближневосточной доске
เอาชนะแบบเด็ดขาดไม่ได้
своих интересах.
นะเพราะโดนรุม
Невозможно добиться
แล้วก็แต่ก็ไม่แพ้แบบโดยสิ้นเชิงนึกออกไหมไปดูแผนที่แผนผังเนี่ยแกก็ยังยึดประเทศได้ประมาณหนึ่งนะควบคุมประเทศได้ประมาณหนึ่ง
над часть террористов таран для свержения. Играть в слова, делать террористов, делить террористов умеренных и неумеренных.
พอปี 2015 ปั๊บ เนี่ย ปูตินมา อัลอาซาดก็เลยมีแรงขึ้นเพราะว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีปูตินเอามาด้วยเนี่ยคือ
Понять наверное, некоторых специалистов.
แสนยานุภาพทางอากาศ
Умеренные бандиты,
ตอนนั้นยังไม่ได้รบกับ
что называется, в умеренном количестве или
ยูเครนนะก็มีแรงเยอะ เอาเครื่องบินเอาอะไรมาถล่มซีเรียโดยเฉพาะที่เมืองอเลปโปนะซึ่งเป็น
нежным способом всегда трудно
จุดที่
двойную игру.
ฝ่ายต่อต้านอัลอาซาดกับกองกำลังอัลอา ซาดสู้กันหนักมากนะเดี๋ยวพาไปฟังเสียงประธานาธิบดีปูติน
Объявлять о борьбе с террористами и одновременно пытаться использовать часть
วันที่ตัดสิน ใจเอารัสเซียเข้ามาร่วม
для того, чтобы
วงแล้วก็ช่วยประธานาธิบดี
расставлять фигуры на ближневосточной доске в своих интересах.
อัลอาซาดรบ
Кажется. Просто всегда трудно вести двойную игру. Объявлять о борьбе с террористами и одновременно пытаться использовать часть из них для того, чтобы расставлять фигуры на ближневосточной доске в своих интересах, как кажется, в своих интересах. Невозможно добиться успеха над терроризмом вообще, если часть террористов использовать как таран для свержения неугодных режимов. Не нужно играть в слова, делить террористов на умеренных и неумеренных. Хотелось бы понять, в чем разница. Наверное, по мнению некоторых специалистов, в том, что умеренные бандиты, что называется, в умеренном количестве или как-то нежным способом обезглавливают людей.
อาจจะมีคนถามว่าทำไมประธานาธิบดีปูตินถึงมาช่วยประธานาธิบดีอัลอาซาดเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่าถ้า
Двойную.
ไม่มีผลประโยชน์
Объявлять о борьбе с террористами и одновременно
ก็คงจะไม่กระโดดเข้ามาขนาดนี้นะ
пытаться использовать часть
ผลประโยชน์ของรัสเซียในซีเรียคืออะไรคือ
для того, чтобы расставлять фигуры на ближневосточной доске в своих интересах.
ท่าเรือ ที่ชื่อทาทัสนะ ท่าเรือเนี้ย
Невозможно добиться успеха
เป็นที่ตั้งฐานทัพเพียงแห่งเดียว
над терроризмом вообще, если часть
ของรัสเซียบนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพราะว่า
террористов использовать как
รัสเซียไม่มีทะเลน้ำอุ่นเป็นของตัวเอง
для свержения неугодных режимов.
ก็
Слова делать террористов,
เลยต้องไปยึดไครเมียนะเอาทะเลดำใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะออก
террористов умеренных и неумеренных. Хотелось бы понять, в чем
แอฟริกาออกมายุโรปเนี่ยต้อง มีท่าเรือในเมดิเตอร์เรเนียน
наверное, по некоторых специалистов,
ก็มาเช่า นะมาเช่าท่าเรือของซีเรียตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
умеренные бандиты, что называется, в умеренном количестве или как-то не
ก็เลยต้องการที่จะมาช่วยอัลอาซาด
обезглавливают людей.
ก็โจมตีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอัลอาซาดหนักมากนะ
Всегда трудно вести двойную. Объявлять о борьбе с террористами и
คือต้องบอกว่าอเลปโป เนี่ย
одновременно пытаться использовать часть
พัง ยับเลยพี่นาเคยไปตาม
для того, чтобы
ผู้ลี้ภัยตอนนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผู้ลี้ภัย
расставлять фигуры на ближневосточной Кажется.
ซีเรียออกจากประเทศเยอะมากจำได้ไหมช่วงที่มีคนแบบเดินเท้าแล้วก็ข้ามน้ำข้ามทะเลไอไปข้ามทะเลอีเจียนที่มีเด็กแบบเรือล่มจมตายอะไรพวกเนี้ยแล้วตอนนั้นพี่นาเคยไปตามรอยผู้ลี้ภัยเนี่ยตั้งแต่ซีเรียเข้าจอร์แดนไปถึงตุรกีนะแล้วก็ข้ามทะเลอีเจียนมาที่กรีซนะมาหมู่เกาะ พวกเลสบอสคอสอะไรพวกเนี้ยแล้วเป็นช่วงที่ยุโรปเนี่ยเปิดรับผู้ลี้ภัยเป็นล้านล้านคนเลยนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะก็คือการกระโดดเข้ามาของรัสเซียทำให้ ดุลอำนาจเนี่ยมันเปลี่ยนไปดุลการรบเปลี่ยนไปอัลอาซาดก็ได้เปรียบมากขึ้นนะ ทีนี้อัลจาลานีเนี่ยตอนนั้นก็เป็นผู้นำกลุ่มอัลนุสราฟรอนต์เนาะ แกก็ รบเก่งนะแล้วก็ ตอนที่รัสเซียเข้ามาเนี่ยแกก็ต้องถอย นะ เพราะว่าก็โดนตามล่าแกถอยมาอยู่ไหนรู้ป่ะอยู่เมืองอิดลิบ อิดลิบเนี่ยอยู่ตะวันตกขึ้นไปทางเหนือของซีเรียแล้วตรงนั้นเนี่ยติดกับชายแดนตุรกี เป็นเมืองสุดท้ายก่อนจะถึงตุรกีเพราะฉะนั้น พอแกยกพวกไปอยู่ที่นั่นเนี่ยสิ่งที่แกทำเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะก็คือการไปสถาปนาเหมือนกับเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นน่ะ ไปตั้งรัฐบาลเขาเรียกเป็น Savage Government ก็คือเป็นรัฐบาลที่สถาปนาขึ้นมาเองนะเป็นเขาเรียกเป็นรัฐอิสระเอางี้ละกันมีรัฐมนตรีเป็นของตัวเองจัดการบ้านการเมืองของตัวเองแล้วก็มีการเมาส์บอกว่าที่ไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยเนื่องจากมีมหาอำนาจบางประเทศเนี่ยให้เงินสนับสนุน มีคนพูดบอกว่าตุรกีเพราะอะไรเพราะตุรกีเนี่ย ต้องให้อัลจูลานีตรึงพื้นที่ตรงนั้นไว้เพราะไม่งั้นเนี่ยผู้ลี้ภัยจะทะลักเข้าตุรกี เพราะว่าไอ้แถบนั้นเนี่ยคือมันถัดจากอเลปโปใช่ไหมแล้วช่วงสงครามกลางเมืองเนี่ยคนอพยพเนี่ยเป็น2ล้าน3ล้านคนไปอยู่ที่อิดลิบ ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเต็นท์กันนะ แล้วก็แถวนั้นเนี่ย มันก็กลายเป็นเหมือนกับ last frontier คือเป็นแนวสุดท้ายก่อนที่ผู้อพยพจะทะลักเข้าตุรกีตอนที่พี่นาไปแถบตรงจอร์แดนแถวนั้นก็เข้ามาเยอะแต่แถบตุรกีเนี่ยเยอะกว่าเพราะนั้นก็มีความพยายามจะให้อัลจาลานีเนี่ยตรึงไว้ผู้ลี้ภัยจะได้ไม่ข้ามมานะแกก็เลยเหมือนกับได้แบบถูกเลี้ยง แล้วก็ได้รับการสนับสนุนประมาณหนึ่งทำให้ ยืนหยัดอยู่ตรงนั้นได้นะเมืองไม่แตกอิดลิบไม่แตกนะแม้ว่าทางรัฐบาลอัลอาซาดจะพยายามตีเท่าไหร่ก็ไม่แตก อยู่มาวันหนึ่งนะอยู่มาวันหนึ่ง ปี 2024 แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยแล้วตอนนั้นอัลจาลานีเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันไม่ตัดสายสัมพันธ์กับอัลไกด้าเนี่ยการสนับสนุนที่มีต่อกลุ่มของฉันเนี่ยมันจะหายไปนะ แกก็เลยเปลี่ยนชื่อจากอัลนุสราฟรอนต์ซึ่ง แตกหน่อมาจากอัลไกด้าเป็นกลุ่มใหม่ เป็นกลุ่ม HTS นะ HTS ก็คือ ฮัตทาชารีอัลชามนะ HTS แล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวเอง เป็นอาเหม็ดอัลซารา ไม่ใช่โจลานี่แล้วโจลานี่นี่เป็นอดีตไปแล้วเป็นพวกอัลไกด้าไม่เอาแล้วก็เปลี่ยนนะแกเปลี่ยนตัวเองเมื่อปี 2016 เพื่อที่จะให้ มหาอำนาจบางมหาอำนาจสะดวกใจ ในการสนับสนุนเห็นเขาบอกว่ามี CIA เข้าไปด้วยนะคือแบบให้ตรึงไว้แถวๆนั้นคืออันนี้ก็เล่นแบบเล่นหลายไพ่หลายหน้ามากเลยอันนี้พี่นาเคยดูสารคดีเนี่ยแบบส่งอาวุธส่งอะไรไปให้เพื่อให้เพราะอย่างน้อยเนี่ยในสายตาของสหรัฐของ CIA ก็คือยังเป็นคนที่ต้านรัฐบาลอัลอาซาดได้นึกออกมา เพราะนั้น เนี่ยการเมืองมันคือแบบเนี้ย แกก็ยืนหยัดต่อต้านแล้วก็คุมอิดลิบนะไว้แล้วก็บริหารจัดการเมืองประเทศของตัวเอง ทีนี้ ช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มเปิดตัวกับชาวโลกนะให้สัมภาษณ์กับ Frontline น่าจะปี 2018 ใครสนใจไปดู Frontline ของมาร์ตินสมิธนะพาไปอิดลิบเลยแล้วก็สัมภาษณ์ว่า เหมือนกับตอนนั้นเนี่ยพยายามจะออกมาตะโกนให้สหรัฐสนใจฉันนะมาร์ตินสมิธเคยถามว่าทำไมสหรัฐต้องสนใจเธอเขาบอกว่าเพราะเขามีอะไรบางอย่างนะที่สหรัฐต้องการซึ่งไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไร แล้วหลังจากนั้นความก็ปรากฏนะปลายปี 2024 เดือนพฤศจิกายน อยู่ดีๆ HTS ก็ลุกขึ้นมา แล้วก็ รุกไล่ กองกำลังของประธานาธิบดีอัลอาซาดนะจากอิดลิบเนี่ย มายึดอเลปโป ยึดอเลปโปเสร็จนะ ใช้เวลาไม่ถึงสัปดาห์ ยึดฮอมแล้วก็มาถึงดามัสกัส แกใช้เวลาไม่ถึง2สัปดาห์ จากชายแดนที่อิดลิบเนี่ย มาโค่นล้มประธานาธิบดีอัลอาซาดสำเร็จอัลอาซาดหนีไปไหนหนีไปรัสเซียนะแล้วหลังจากนั้นพอแกมาถึงดามัสกัสได้ ดามัสกัสก็คือเมืองหลวงของซีเรียก็ ไล่ประธานาธิบดีอัลอาซาดออกเสร็จแล้วเนี่ย ก็คล้ายๆต้องสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเป็นรัฐบาลช่วงเปลี่ยนผ่านเพราะว่าซีเรียเขามีกลุ่มชาติพันธุ์มีกลุ่มอะไรเยอะแยะมากก็ขึ้นมาแล้วก็ประกาศว่าต่อจากเนี้ยจะทำให้ซีเรียเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวก็คือจะให้ความเป็นธรรมกับทุกกลุ่มนะทุกกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยก็จะจัดการเลือกตั้งในซีเรียแต่ว่าณขณะเนี้ยอยู่ในสถานะของรัฐบาลเปลี่ยนผ่านนะก็กลายเป็นประธานาธิบดี ของซีเรียอยู่ในขณะนี้นะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็มีข้อที่น่าสังเกตก็คือว่ามหาอำนาจในตะวันออกกลางเนี่ย เริ่มจะเปิดรับอัลชารานะอย่างเช่นที่น่าสังเกตมากก็คือซาอุดิอาระเบียช่วงที่ทรัมป์ไปเยือนซาอุดิอาระเบียเนี่ยพี่นาก็แปลกใจเห็นแล้วแบบ มกุฎราชกุมารอัลซามานเนี่ย ชวนอัลจารานีมาไปพูดอัลจารานีเขาไม่ใช่แล้วอัลชารานะ มาที่ ซาอุดิอาระเบียแล้วก็จัด ให้เจอกับทรัมป์นะทรัมป์เจอก็บอกประทับใจมากเหมือนก็เป็นการเปิดทางว่าในอนาคตเนี่ยอยู่จะได้ไปทำเนียบขาว แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ มีความพยายามจากอัลชาราอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ซีเรียเนี่ยหลุดจากการโดดเดี่ยวของโลกนะก็แกไปขึ้นเวที UN GA การประชุมสมัชชาใหญ่ UN เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็กล่าวสุนทรพจน์ ที่เวที UN บอกว่ากำลังเรียกคืนสถานะอันชอบธรรมของซีเรียในประชาคมโลก แล้วก็เรียกร้องให้โลกเนี่ยยุติการคว่ำบาตรซีเรีย นะแล้วที่น่าสนใจคือต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอังกฤษก็ยกเลิกคว่ำบาตรอัลซารา ก่อนที่อัลซาราจะเดินทางไปเจอทรัมป์ที่ทำเนียบขาวนะฮะ ถามว่าทรัมป์ได้อะไร จากผู้นำซีเรีย งานเดิมเลย คือปราบไอซิสปราบ IS นี่ยังไม่ล้มหายตายจากนะยังมีซากเหลืออยู่ถึงแม้ว่าจะโดนปราบไปแล้วเสียโมซุลเสียรักกาเสียอะไรไปแล้วตั้งแต่ปี 2019 นะแต่ว่ารากเหง้ายังอยู่แล้วก็ยังอาละวาดยังมีเขาเรียกยังมีไฟที่พร้อมจะลุกโชนขึ้นได้อีกนะ แล้วใครจะรู้ดีว่าจะ รบกับ IS ยังไงเท่ากับอัลชารา